สวัสดีครับโอ้โหเห็นหน้าค่าตาก็แฟนๆจำเราได้แล้วอยากเป็นทางการอีกทีครับน้อง
ผมลำเล็กอเชียครับ
โอ้โหต้องบอกว่าไฟในวันพรุ่งนี้นี่ในรอบ RWS
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าแพ้นี่โอกาสที่จะเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเป็นไปได้สูงเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับเจอกับเรนตะนักชกจากประเทศญี่ปุ่น
ก็ เขาก็มีลูกดีครับแต่ประสบการณ์เราน่าจะดีกว่าครับ
อืม อืม
พรุ่งนี้ก็ น่าจะ เป็นตามคาดที่หวังไว้ครับ
คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่ที่สร้างความกดดันให้เราพอสมควรเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาก็มีสามแต้มส่วนเรามีหกแต้ม
ครับ
ถ้าเกิดเขาได้แต้มจากเราคือแต้มเขาจะเท่าเรา
เท่าเราครับ
เราก็ head to head ก็แพ้เขาก็อาจจะตกรอบได้ทันที
ใช่ครับ
เรามีความกังวลกดดันยังไงบ้างครับครับเจอกับเรนตะพวกนี้
ก็ เจอคนนี้ไม่ไม่ค่อยกังวลครับ
อืม
แค่ว่าเราอย่าประมาทก็พอครับเพราะว่า ถ้าเราแพ้เราก็ยังตกรอบได้อยู่
อืมก็คือพวกนี้ว่าง่ายคือต้องต้องการมีแต้มอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
เพื่อที่การันตีเข้ารอบ Final Four
ใช่ครับ
คู่ชกเราเป็นไงบ้างอ่ะเห็นเขาไฟสุดท้ายแล้วเขาเขานี่ บวกสุดยอดเลยหมัดเขา
เขามีลูกฮึดลูกหนักครับแต่ประสบการณ์การเป็นมวยเขาไม่เท่าไหร่ครับ
ก็ก็ยัง ยังว่าล่ะกระดูกการผ่านมวยนี่ถ้าเกิด
ใช่ครับ
บอลต่อบอลก็ไม่ใช่คู่ชกกันนะแต่ว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์ก็เลยได้ชกกัน
ไม่ใช่
อาวุธที่น่ากลัวของคู่ชกเราเราคิดว่าอาวุธไหนครับ
ก็ ลูกมั่วครับเขามีลูกเตะไม่โดนก็มีหมัดเขวี้ยงมามั่ว
อืม ก็คือลูกลูกที่ไม่อยู่ในตำรา
ใช่ครับ
ที่เราไม่ได้ไม่ได้วางเกมศึกษามาลูกที่ไม่มีในพจนานุกรมอ่ะ
ครับ
เราก็วางเกมวางแผนยังไงบ้างครับเจอกับลูกนี้
ก็ไม่ประมาทแล้วครับก็พรุ่งนี้ก็เป็นนัดตัด นัดแบบ
ถ้าเกิดชนะนี่เข้ารอบตัดเชือกเลย
ถ้า ใช่ครับมีนัดสำคัญนะครับเป็น
อืมถ้าเข้ารอบเราคาดหวังกับมวยรอบนี้แน่นอนอย่างที่คาดหวังแชมป์เงินทุกคนอยากได้อยู่แล้ว
รอบตัดเชือกเลยครับ คาดหวังครับ ใช่ครับอีกอย่างเงินรางวัลสูง
อืมสามล้านบาท
อีกอย่างก็ ฐานะแชมป์เก่าก็อยากจะให้เป็นอีกสักหนึ่งสถาบันครับ
อืมถ้าเกิดเราได้นี่ก็คือ double แชมป์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟที่แล้วพี่ถามหน่อยเงินใช้หมดยังเงินรางวัล
ยังครับ
โอ้โหถ้าเกิดได้ไฟนี้อีกอย่าลืมเลี้ยงข้าวพี่นะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับความมั่นใจก่อนขึ้นเวทีพรุ่งนี้น้ำนงน้ำหนัก
ก็ ไฟนี้ซ้อมนานไหมครับก็เต็มที่ครับไม่ประมาทครับเพื่อเข้ารอบสี่คนสุดท้ายครับ
อาวุธแข้งซ้ายเราพรุ่งนี้ต้องเชื่อว่ามีแน่
ใช่ครับ
คิดว่าเตะน็อกไหม
ก็จะเอาให้ถึงเนาะครับเพราะ
เพราะถ้าน็อกนี่แต้ม
มันมีรางวัล
พิเศษด้วยมี
ใช่ครับ
Knock of the Night มีรางวัลรางวัลนี่นู่นก็ถือว่า
เต็มที่ครับ
อยากอยากถ้ามีโอกาสก็อยากจะปิดเกมโดยไม่ครบยกเหมือนกัน
ใช่ครับ
น้ำหนักผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยครับ
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
ใช่ครับ
ฝนตกตกแบบนี้มีปัญหาไหม
ก็เหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เลยความมั่นใจฝากถึงแฟนๆที่รอติดติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ ฝากพี่น้องแฟนๆทุกคนช่วยกำลังใจด้วยครับ สภาพร่างกายเราก็เต็มร้อยครับพรุ่งนี้ก็จะทำงานให้ดีสุดเพื่อเข้ารอบสี่คนสุดท้ายครับผม
ครับก็พรุ่งนี้ขอให้โชคดีแล้วก็เป็นไปอย่างที่หวังครับผมขอบคุณมากครับ
ฝนตก